สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์เป็นเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์ปี พ.ศ. 2531 32 และ 2533 ครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีอายุ เกือบ 30 ปีแล้วนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกๆที่เก็บสะสมมานะครับผม ก็ปกติของ คนเรานะครับ ถ้าได้เหรียญ สลึงเหรียญ50ทอนกลับมาก็ จะไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ ก็ รวบรวมไว้ใน กล่องใน ถ้วยในกระปุกนะครับ ช่วงหลังๆ 3-4 เดือนมานี้เหรียญ 25 สตางค์เหรียญ50 สตางค์มาแรงนะครับ ก็เลยหยิบมา ให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับผม จริงๆเหรียญเหล่านี้ถ้าตัวจริงจะสวยมากนะครับ แต่ว่ากล้องของผมเนี่ย ถ่ายได้ออกมาไม่สวยนะครับ เหรียญตัวจริงสวยมากครับผม เนื้อโลหะสวยมากนะครับ สุกวาวเลยล่ะครับ แต่ว่าถ่ายออกมาไม่ค่อยสวยนะครับ ต้องขออภัยด้วย ท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ